เหยียบหัวเขาก็
อันซองหาค่าซองหาต้นไม้
เออ ไป
เออ
หาเราบ่เห็นบัดหาเราบ่เห็นหน่อไม้เรามาเหยียบเขา
เออ เออเขาคือหยังแม่
เขาก็งูล่ะ
โอ้ แม่ตาสวัสดีครับครับผมครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ก็มาตามแนวทางไอ้แม่คือว่าไปพ้ออีหยังคักแท้ไปเห็นอีหยังเกาะ
ไปเห็นงู
อืม
ไปเห็นงูกอดกันเกี่ยวกัน
โอ้อันแม่ตาวไปหยังคือได้ไปเห็น
ไปหาส่องเบิ่งหน่อไม้นำป่านำดอนไปนั่นล่ะ
อืมว่านไปตึกสะดุ้งน้ำขึ้นหลายปานนี้เนาะ
โอ้ยบ่ไป
อืม
ไปให้ไปหานำสะดุ้งบ่ไปดอก
โอ้ตึกบ่เป็น
เป็นอยู่แต่ว่าแอวกับสันหลังบ่ให้
โอ
ก็เลยบ่ไป
้อืมอืม
บ่ไปเอาอันใดบาดนี้อยู่ซื่อๆโอ้พะนะหน่อไม้นี่
เออแม่ก็เลยไปหาซองหน่อไม้ว่าติ
เขาคือสิเอาไปอั่น
เออ
ต้มไปขายเบิดละติพะนะ
อ๋อ
คาเบิ่งละบาดนี้คาเบิ่งอันนี้ถอยหลัง
เออ อืม
ถอยหลังบัดหนอยู่กลางกอก็มีบัดนี้
เออ
เลยไปเหยียบหัวเขาก็
อันซองหาค่าซองหาต้นไม้
เออ ไป
เออ
หาเราบ่เห็นบัดหาเราบ่เห็นหน่อไม้เรามาเหยียบเขา
เออ เออเขาคือหยังแม่
เขาก็งูล่ะ
โอ้ เอออันมันเป็นจั่งใดเขาไปเหยียบมันมันบ่ตอดติ
บ่แล้วบ่ตอดตั่วมันคาอันผสมกันอยู่เดะ
โอ้มันเกี่ยวกันอยู่
เออ
ปกติแล้วเขาว่างูเกี่ยวกันนี่มันงูเป็นงูผสมพันธุ์กัน
เออ
อืมว่ามันที่แรกออกเห็นที่แรกก็ว่ามันเป็นอิหยังแท้ๆไปสังเกตไปสังเกตมาเขามีผสมพันธุ์กันก็เลยเป็นลักษณะเขาสิบ่สนอิหยังแม่นบ่
บ่ได้สนหยัง
อืม
บ่ยอมออกเดะยืนเบิ่งเป็น2 ชั่วโมงก็บ่ออก
โอ้ตอนที่อั่นแม่เห็นมันพันกันอยู่น่ะ
จ้ะยืนเบิ่งคักๆคือ
ไปเหยียบสิบ่หลงฮ้องว้ายพู้นติ
โอ้ยลงไปคนละทีบละแดนน่ะถิ่มฮอดเกือบกิ่งหนึ่ง
โอ
<laughs> บ่
้
บ่ถิ่มผ้าไปทางหนึ่งถือมีดไปทางหนึ่งแล้ว
อืม
ถือผ้าถือมีดไป
ตัวใหญ่บ่แม่งู
เท่อแขน
งูใหญ่เลยติ
ผู้ใหญ่
เป็นงูหยังสังเกตบ่
ที่เป็นงูสิงซะดอก
โอ้คันแม่นมันบ่ตอดเนาะ
มันบ่ตอด
อืมคันแม่นจงอางนี่คือสิคักกันบ่
พอได้เติบอยู่ <laughs> โอ
<laughs> เอ้
ว่าซั่นดอก
อ อืมอันเป็น
สั่นมานอน มานอนก็คิดย้านอยู่เดะ
เออ
บ่แม่นว่าบ่ย้านเดะ
เห็นคักมันเกี่ยวกันอุ้มๆตลอดเลย
มันไป จ้ะ
โอ้บัดพอไว้อยากเห็นคือยังบ่เห็นจักเที่ยเป็นจั่งใดกะดอกกะเดี้ยแท้
โอ้ยบ่เจตนาเบิ่งบ่ได้เจตนาว่าสินี่กับเขาเป็นหยังเป็นหยังค่อยเห็นเนี่ย
อืม อืม
แปลกอยู่เดะ
เออไปหาส่องหาหยังมาจั่งใดก็พา
อืม
FC ไปหาส่องหยังบ่เห็นจักเที่ย
บ่เห็น
อืม
เออว่าซั่นดอกจั่งใด
เออ
ว่าซั่นดอก
เอาลงหลังจากลงคลิปแม่ตาแล้วเดี๋ยวสิไปหาย่างเบิ่งค่ามันเห็นอืม
เพราะว่าน้ำท่วมท่วมเด้เดี๋ยวนี้
เออ แม่นอีหลีมันสิบ่มีหม้องอยู่เนาะมันอาจสิขึ้นมาอยู่เทิงกอไผ่หม้องมันเคยอยู่แม่นบ่แม่
นั่น เนี่ย
หม้องนี้มันเคยอยู่ตลอดบ่แม่
อยู่ตลอดเด้อก่อนนี่
เออ
อยู่ตลอด
ที่อั่นเพิ่นเห็นตัวท่ออั่นกองเข่ามันขึ้นมาน่ะ ตัวใหญ่น่ะ
จ้ะ เห็นนะ
อืม
เฮ้ยมันขึ้นกอไผ่อยู่ประจำมันละ
โอ้มันสินอนอยู่เทิงหั้น
จักนอนบ่นอนเด้อแต่ว่าคันว่าเห็นเขาอยู่หั่นฉันบ่ไปใกล้หั่นนะ
อ๋อ
ย้าน
เออหม้องเขาอยู่ว่าเถาะ
จ้ะ
อืม
แต่หน่อไม้ฉันเห็นฉันก็บ่ไปเอา
เอาแม่ตาวคิดว่าอั่นถ้าเห็นงูพันกันอยู่นี่มันสิเคยฝันเคยเห็นบ่มันเป็นเลขตัวใด
ฉันเห็นถึงสองเที่ยนี่ล่ะ
คนมี <chuckles> เอ้าบ่เป็นหยังอืออะเห็นสองเทื่อนี่บ่
จ้ะ จ้ะสองเที่ยนี่
เทื่อแรกเป็นจั่งใดแม่
ที่เราเรียกก็เกี่ยวกันจั่งซี้ล่ะเกี่ยวกันจั่งซี้ล่ะ
เออพัน เออ
อันนี้ เกี่ยวว่าพะนะเลขเดี๋ยวสองมื้อเลขสิออก
เออ
กูสิซื้อ266กับ277นะออกอีหลีออกเทิงล่างเทิงบน
อ๋อ 266 277มันออกสองตัวบ่
มันเลขสามตัวเลย
เลขสาม
ฉันตีใส่266 277ฉันมาตัดซื้อ77กับ66
อ๋อ
26 27ซื้อกลับเอา
อืมๆ
ฉันซื้อจั่งซั้น
อืม มัน ออก27บ่ตอน
ออก27 บน27ล่าง62
อืม โอ้ อืม
ออกทั้งสองออก
ได้เทิงบนเทิงล่างเลย
จ้ะได้ทั้งบนทั้งล่าง
อื ม บัดนี้แม่ตาวก็เลยไปเห็นนี่แม่ตาวก็สิคิดว่ามันเป็นตัวเดียวกันบ่เป็นคือกันบ่
ฉันคิดว่าละที่ฉันมันเป็นจั่งซั้นฉันก็คิดว่าจั่งซั้นล่ะ
อืม อืม คือ อืม สิ ตัดเอาสองตัวบ่แม่รึจั่งใด
ฉันเอา26 27เท่านั้นล่ะ
เอา 26 27กับ77กับ66นี่บ่
จ้ะตัดเอาเท่านั้น
อืมบ่ต้องเอาสามตัวติเพราะว่าฝันเคยฝันแล้วมันออกสองตัว
จ้ะ จ้ะมันเคยเป็นจั่งซั้นฉันเอาตามลัทธิฉันเด้
อืม ครับ บัดนี้แม่ตาวก็เลยว่ามันสิเป็นคือกันกับตัวนั้น
จ้ะเพราะว่าลัทธิฉันมันเป็นจั่งซั้น
เพราะ เออ
ฉันก็เลยสิเล็งใส่หันวันต่อไป
เออ เพราะว่าอั่น มันไปเห็นลักษณะคล้ายๆกันอีก
จ้ะบ่ขายแล้วบักเดียวกันนั่นแหล้ว
โอ้เห็นคือเห็นอันเดียวกันเลยว่าเถาะ
จ้ะเห็นอันเดียว
อืม
เดี๋ยวนี้ยังติดตาอยู่เดะ
เออ
เพราะว่ามันเห็นบ้านโดน
อืม บัดนี้ แม่ตาวเห็นอันนั้นแล้วบัดนี้แม่ตาวฝันอิหยังบ่
บ่ฝัน
ฮะ
บ่ฝันเลย
บ่ฝันเลย
จ้ะ
ตั้งแต่เห็นนั้นมา
จ้ะบ่ฝันเลย
เอ้าคือว่าอั่นฝันอิหยังซั่นน่ะไปอั่น
ว่าที่ว่าอั่น
อั่น
พระก็ไม่ออกพิษกัน
เออ
แต่ก่อนนั้นแต่ก่อนเห็นพญางูหั่น
โอ้เห็นอันฝันแล้วค่อยมาเห็นงู
จ้ะ
มึงฝันจั่งใดฝันจั่งใดแม่
ฝันว่ากู กูก็มัน
แม่ไปหยังคือไปฝันเห็น
ไปบินไปใส่บาตรเพิ่นก็ไปใส่บาตรฉันก็ไปใส่บาตร
โอ้
ไปฉันใส่ก่อนเพิ่นฉันเพิ่นเลยย่างตัดเพิ่นมา
อืม
เพิ่นเลยว่า ความเก่าความหลังอย่าคิดเด้อโยมแม่ว่าซั่น
อืมเว้ากับผู้ใดแม่
ทั้งผู้พา เว้ากับผู้แม่ออกนะ
โอ้ผู้ที่มาใส่บาตรน่ะ
ผู้ที่มาใส่บาตร
อืม
อย่าสุคิดว่าจังใดเด้อว่าซั่น กูกับมึงตัดเหตุกันแล้วมึงอย่ามาเว้านำกูกูมาแล้วคันกูสิย่างหนีหน้ามึงกูบ่หนีบัดนะ
เออ
ว่าซั่นก็เลยหูเมีย
โอ้ก็ในความฝันแม่นบ่
ในความฝัน
อืมก็ได้ใส่บาตรอยู่ผู้นั้นก็ได้
ได้ใส่หันเคียดให้กันขีดหนทางให้กัน
อืม โอ
หันบ่แม่นมีด
้
หันเป็นไม้ขีด
เออเอาไม้ขีดเลยขีดเส้นเลย
จ้าขีดเส้น
อืม
บ่ต้องห่วงกันกูกับมึงพะนะ
โอ้ อืม
สิว่าจักสิว่าจังใดแล้วฉันก็เลยหูเมีย
เออ
เพราะว่ายามคืนบ่อีหลีฉันก็บ่ค่อยหลับเดะ
เออ
ตี 1ตี 2บัดหลับมันมาหลับก่อนสิแกล้ง
อืม
เลี้ยงของเลี้ยงเพิ่นก็ได้
เห็นเพิ่นอั่นเถียงกันคัก
เห็นเถียงกันคัก
อยู่ในความฝัน
ค่ะ
อืม
โอ้ว่าซั่นดอก แม่ออกก็นุ่งเสื้อบักกะแลงเสื้อพัว
เออ เออ
ผู้นั้นก็บิณฑบาตธรรมดานี่ล่ะ
อืม
จักว่าจั่งใดค่อยเป็นจั่งซั้นจั่งว่า
เออ
ก็บ่เคยฝันแปลกๆซั้นดอกฝันแนวนั้น
บ่เคยฝันเห็นอั่นพระก็ไม่ออก
ผิดกัน
ผิดกันจักเที่ยว่าติ
จ้ะหัวก็ฝันเห็น
อืม
จักมันสิแม่นบ่แม่นเราก็
เออ
บ่รู้เนาะ
ปกติถ้าแม่ตาวฝันเห็นพระนี่มันสิเป็นเลขตัวใด
ฝันเห็นเมียพ่อหวังเป็นเจ็ด
เป็น7
เป็นเจ็ดเป็นหก
อ้าว เป็น7เป็น6
จ้ะ
มันสิบ่76อุ้ย
มันก็ออกไปบางใดเนาะ
โอ้ยมันออกอีกเด้
มันบ่แน่นอนติ
มันออกได้อีกเด้อืม
ก็จักละเด้อแต่ว่ามันละที่สันเป็นจั่งซั้น
อืม อ๋อเป็น76ว่าติ
จ้ะ
อืม
คือบัดแย่คิงมามันไปแนวใหม่ก็บ่รู้
เออ อืม76 79คันมี6คันมี9พร้อม
จ้ะ คือสิ
อืม โอ้อันแม่ตาวอันเห็นงูนี่สิเป็น7766
จ้ะ
มันก็เลยเป็น27เป็น26ซั่นติ
จ้ะ มันสองตัวเด้
7766 อืม
มันเกี่ยวกัน
โอ้งูสองตัว
มันเกี่ยวกันเด้
อืม เอา มีฮอด69บาดนี่
นะ ชุดหนึ่ง
อืม
ชุดหนึ่งฉันไปส่งสการภายนอกงวดนั้น
อืม
ไปส่งสการแม่นาบ่เนาะ
เออ
คนอยู่นำกันหลายๆคน
เออ
ฉันแหนขึ้นไปจั่งซี้น่ะแหนไปบ่อนเพิ่นสิเมม
เออ เออ
ลุยอดเพิ่นน่ะงูเขียวงอมงามงอมงามอยู่
อ๋อ
ออก66งวดนั้น
โอ
ฉัน้ ก็เลยอั่น
อันนี้บ่ได้ฝันเห็น
เห็น
แต่บัดความฝันนี่มันผัดมาอันเข้ากันกับอันเห็นงู
ค่ะ
มันอัน เกี่ยวกัน โอ้ครับ FC ครับ
ฉันก็เลยคิดอยากหัวอันนั้นบอกอันนั้นเบิ่งอีแม่งูอิหยังคือไปเกี่ยวกันอยู่สูงว่าซั่น
อืม
เอาไปนำเด้
เออ
ไปเผาศพแม
อ๋อไอ้ติ๊บนี่ก็ไปนำ
่ จ้ะ
อืม
บัดนี้ก็เลยบอกหมู่เบิ่งหมู่ผู้เข้าใจซื้อเขาเจ้าโลดได้ผู้ละ20,000 30,000บัด้โตบ่ได้
โอ
<laughs> บัดโตเป็นผู้เห็น
<laughs> อืม
เป็นหยังค่อยบ่ได้นำหมู่บาดนี้วะ
ว่ามันอยู่นำกันซื่อๆอ๋อครับ
ว่ามันอยู่นำกันซื่อๆ ป๊าดโธ่ว่ะ
มีเลขสองตัวเนาะครับเนาะแปลออกจากเลขแค่77กับ66ครับพี่ครับก็เลยเป็นเลขหลายตัว อืมแม่เต่าว่าเคยอันฝันจังซี่แหละมันเป็น66กับ77บ่แม่
เป็นจั่งซั้นล่ะ
แล้วก็ เห็นบ่แม่นฝัน
เห็นบ่แม่นฝัน
แต่ว่าฝันหันฝันว่าพระกับแม่ออกผิดกัน
จ้ะ
มาใส่บาตร
จ้ะ
แม่ตาก็เลยว่ามัก76
จ้ะ276 2766
โอ้
เลขสามตัว
เลขสองตัว276
จ้ะ276 275โอ้276 276 27
276 279นั่นแหละ อืม2 7 6เอา มันเป็นไปได้เบิดเนาะ
แนวของบ่มีหาก
แนวของบ่มีหักFC ครับก็นี่ก็คือแม่ตาวเห็นเด้อครับเด้อกับความฝันมาตรงกันครับ FC ครับ การเห็นกับการฝันนี่ตรงกันก็เลย ว่าเป็นเลขตัวนี้เนาะครับเนาะเคยเห็นหลายครั้งแต่ว่า บ่เคยก็ออกตลอดมันทำไม เห็นจะบ่เป็นฝันก็ออกแต่ว่าความฝันมาตรงกับเลขกับงูเกี่ยวกันเห็นครับ FC ครับก็เลยตัดไปให้ FC ก็เลยส่งมีโลกเลขหลายตัวแต่ว่าแม่ตาวมักตัวใดครับ
โอ้ยสิซื้อ26 27นี่แหล้ว
2627
จ้ะคันซื้อก็ต้อง 77 66ก่อนแหล้ว
โอ้ โอ
ซื้อเท่านั้นบ่ซื้อหลาย
้
คันซื้อฉันสิซื้อเท่านั้น
เอาให้ ให้ FC 2627นะครับเนาะ วงกลมไว้ให้พร้อมเรียบร้อย
ฉันก็สิซื้อเท่านั้นฉันเห็นเด้
เห็นคักปานนี้ว่าติ
จ้ะ
ตัวเน้นๆให้เป็นได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
วงกลมให้เด้อครับ FC ครับ มากระจัดคัดกระพาน โค้งสุดท้ายเข้ามาแล้วบ่แม่นสุดท้ายซะแม่บัดนี้ก็สิบ่มีหยังแล้วก็สิมาเอาสุดท้ายจังซี่แหละ แม่ตาวเพิ่นมักฝันมื้อสุดท้ายเห็นมื้อสุดท้ายได้ของแท้ได้จะได้ตรงๆเลย งวดก่อนนี่ก็มา ว่า
มาร้อนหลังติ
ร้อนหลังอีก บ่มาโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายก็หลายหม่องหลายบ่อนไปบ่ครบเนาะครับเนาะ FC ครับ เอาอันนี้ก็แม่ตาวเล่าให้ฟังนะครับเด้อเพิ่นเห็นมาจะเดี๋ยวคลิปต่อไปสิพาไปส่องมึงงูครับคันเห็นก็สิแม่นคลิปคันบ่เห็นก็สิบ่แม่นเด้อครับเด้อเพราะว่าแม่ตาวว่าอยู่ ต้นไผ่นี่ล่ะว่าซั่นว่า มองที่เคยไปจอบมันล่ะครับอยู่ที่ครับแต่บ่เห็นจักเทื่อ จอบจนขี้คร้านไปจอบแล้ว หาก็จนขี้คร้านไปหาแล้วเอาขอจบคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ครับ FC ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับผมครับ
จ้า